ใหญ่มาก ณิชาว่าต้นนี้อายุกี่ปี
100 กว่าปีค่ะ
โบถึงเหรอ
ถึง
ส้มเหลืองภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
Yellow เหลือง
<laughs> Yellow กับอะไรนะคะ
Orange จุยเหลือง
<laughs> คุณเป็นเด็กที่ไหนอะคะ
เป็นเด็ก ที่อีสานค่ะ
<laughs>
สวยไหมคะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่น่าตื่นเต้น
เขาเรียกว่าอะไรคะ Tea rose ค่ะ ใหญ่มาก ณิชาว่าต้นนี้อายุกี่ปี
100 กว่าปีค่ะ
โบถึงเหรอ
ถึง
ใครเป็นคนปลูกเหรอตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเราเหรอ
เจ้าของนี้ค่ะ
โอ้เจ้าของอายุ100 กว่าปีแล้วเหรอคะ
ค่ะ
น่าจะประมาณไม่เกิน5-6 ปี
เขาไม่เหนื่อยกันเลยเหรอคะเนี่ย
เออใช่ณิชาเหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยค่ะของหนูไม่เหนื่อยนะคะกุหลา
นี่คืออะไรคะ
บสีแดง
กุหลาบสีอะไร
ชมพูค่ะ
ชมพูภาษาอังกฤษอะไรคะ
พิง
โอเค
ภูใหญ่มากค่ะ
โรงเรียนปิดนานยังไม่ลืมเนาะ
นานค่ะปิดเทอมค่ะ
อ่ะ อันนี้อะไรคะ เหมือนกันเลยเนาะ อ่ะ ไปดูซิตรง
อือฮึ
tea rose ตรงนี้สวยมาก
อันนี้ไม่เหมือนต้นสวยๆ
อ๋อ มันมีชื่อมันด้วยนะณิชาเห็นไหมเนี่ย
อ๋อ
miniature คือพวกตระกูลดอกเล็กๆ เห็นไหม floribunda คือพวง
นี่ใช่ไหมคะ นี่คือมิดิโจ
เนี่ยค่ะ Adobe อะไรเนี่ย Sunlight เนี่ยชื่อเขา Adobe เหรอ มีสีอะไรบ้างพูดสิคะ
อันนี้ออกเป็นส้มเหลืองเหลือง
ส้มเหลืองภาษาอังกฤษอะไรอ่ะ
Yellow เหลือง
<laughs> Yellow กับอะไรนะคะ
Orange จุยเหลือง
<laughs> คุณเป็นเด็กที่ไหนอะคะ
เป็นเด็ก ที่อีสานค่ะ
<laughs> โอ้ นี่สวยสวยอย่างนั้นเลยดอกไม้ที่นี่เห็นไหม
โอ้อันนี้มีดอกใหญ่ๆ
ไหนคุณลองไปยืนใต้ต้นนี้สิคุณนิโชอ๋อสูงกว่าอีกนะคะ ไม่เอาไม่เขย่า
อุ้ยกุหลาบสีขาวใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอ้โห สวยจริงๆ หอมด้วย
ห้ามไปเด็ดของเขานะคะ
มีน้องผึ้งด้วยเนี่ย แอบเห็นคุณน้องผึ้ง
ห้ามไปเด็ดของเขานะคะนอกจากเขาตกพื้นแล้ว
เก็บที่พื้นได้ใช่ไหมคะ
ชอบเก็บที่พื้นที่สวนกุหลาบหนู อย่างนี้นะคะและหนูก็ชอบทำอย่างนี้
โอเค
หนูเก็บ
ตัวนี้หน้าตาคุ้นๆจังเลยเนี่ย
อันไหนคะ
นี่สายพันธุ์อะไรคะ
อุ้ย อันนี้เหมือนดอกซากุระ
โอ้อันนี้เหมือนบิชอปเลย
อันนี้สวยกว่านะคะทุกคน
สวยกว่าเหรอคะ
เหมือนดอกซากุระที่ญี่ปุ่นนะคะ
อ๋อ เคยเห็นเหรอคะ
เปล่าค่ะเล่นในเกมซากุระซาคุเลเตอร์แล้วเห็นค่ะดอกซากุระ
อ๋อ นี่ฝั่งนี้ดูต้นใหญ่มาก
ตรงนี้สวยค่ะสีม่วง
สีเหลือง สีม่วง โอ้โห
นี่ค่ะเขาขายกุหลาบไหมคะ
เขาไม่ขายค่ะ เขาปลูกให้ชมค่ะ
ถ้าขายนี่หนูเหมาทั้งต้นเลยค่ะเหมาทั้งสวนเลยค่ะเอาไปปลูกสวนตัวเองนี่ก็มีสีแดงเข้มนะคะ
เหมาหมดเลยเหรอคะ อ่ะหันมาโชว์หน้าหน่อยค่ะ เขาจะได้เห็นว่าเจ้าของช่องหน้าตาเป็นยังไงนะคะ <laughs> โอ้โห
หนูชอบสีนี้
สีชมพูตรงไหนคะ
อันนี้ไงคะชมพูอันนี้ไงคะแดง
คุณลืมหรือเปล่านี่เขาเรียกสีอะไร
สีแดง
เขาเรียกสีส้มแสดค่ะ
ต้มแสบมาดูตรงนี้กันบ้างค่ะ นี่ยังไม่ได้มาดูเลย
โอ้อันนี้มันตายหรือเปล่า
อันนี้ตายแล้วค่ะเมื่อกี้หนูก็ตกใจเหมือนกัน
มันตายหรือว่ามันยังไม่ฟื้นก็ไม่รู้
มันตายค่ะไอ้นี่มันตายแล้วทำไมเขาไม่ขุดออกแล้วเขาก็ปลูกใหม่อะคะ
เขาอาจจะกลับขึ้นมาได้ค่ะไป
กลับขึ้นมาสิกุหลาบกลับขึ้นมา
มา
ขึ้นมา
ฝากช่องณิชาชาแนลหน่อยนะคะ
บ๊ายบายค่ะอย่าลืมณิชา Channel นะคะฝากกดไลค์ช่องณิชา Channel ด้วยค่ะบ๊ายบาย นี่นะคะ ถ้าใครอยากทดสอบว่าตัวเองเดินแบบนี้ได้ไหมต้องทำแบบนี้นะคะ
ไปเรื่อยแล้วค่ะ